สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยินดีด้วยจ้าดาราสาวชื่อดังคว้าปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างมะนาวศรศิลป์มณีวรรณนับได้ว่าตั้งแต่เธอเดินเข้าวงการบันเทิง เราก็ได้เห็นผลงานต่างๆ ของเธอทั้งละครโฆษณาถ่ายแบบเดินแบบมากมาย และที่ผ่านมาเราเห็นเธอทำงานหนักแต่น้อยคนที่รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเรียนไปทำงานไปล่าสุดก็ประสบความสำเร็จแล้วครับคว้าปริญญาโทการตลาดจากมหาวิทยาลัยกรีนิชลอนดอนประเทศอังกฤษมาได้สำเร็จ โดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดครุยพร้อมแคปชั่น "I believe I could, so I did. It's time for the next chapter." ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก ทั้งทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทั้งสวยและเก่งมากๆไม่แปลกใจเลยทำไมแฟนคลับรักมากมายขนาดนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ